เคสามสี่อันนี้น้องทยานะครับน้องทยาตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวที่ไหนครับ
ภูเก็ตค่ะ
หนูเคยไปภูเก็ตหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ
ยังหนูตื่นเต้นมากไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากจะฝากอะไรถึงคนที่ติดตามน้องทยาตอนนี้ได้ข่าวว่าตอนนี้มีคนมีคุณครูที่ติดตามแล้วก็มีเพื่อนน้าโอมอีกหลายคนที่ติดตามหนูจะฝากอะไรจะสวัสดีถึงถึงคนชมบ้างครับ หนูจะฝากอะไรเอ่ยฝากหวัดดีหรือว่าฝากให้ติดตามน้องทยาไปเที่ยวภูเก็ตดีไหม
ค่ะ
ดีไหมครับ
ค่ะ
แล้วจะพูดอะไรอีกครับ มีบางคนบอกว่าชมคลิปที่น้องทยาเรียนภาษาอังกฤษ เขาบอกน่ารักมากหนูหนูจะตั้งใจเรียนไหมครับ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนเนาะแล้วโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรนะครับที่บอกน้าเมื่อวาน
อยากเป็นคุณครูค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นคุณครูครับ
เพราะว่าที่จริงอยากเป็นคุณหมอแต่กลับมาเป็นคุณครูเพราะว่า กลัวที่เขาผ่า
อ๋อกลัวคือกลัวเข็มใช่ไหมครับ แต่ว่าที่สำคัญคือน้องทยาเป็นเป็นคนเก่งด้วยใช่ไหม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะสายการบินแอร์เอเชียต้องขออภัยที่จะเรียนให้ท่านทราบว่าเครื่องบินที่
เก่งไหมเมื่อกี้ เก่งว่าเป็นคนเก่งไหมครับ โอเค bye bye คุณผู้ชมทางบ้านครับ
เอฟ ดี สามศูนย์ศูนย์เก้า
bye bye สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีครับหนูทยาหนูธัญญาวันนี้ไปไหนครับ
เอฟ ดีสามศูนย์ศูนย์เก้า
จะไป เกตกรุงเทพ
ไปกรุงเทพไปภูเก็ตจะชวนคนที่ติดตาม YouTube ไปไปเที่ยวที่ไหนกันดี
กรุงเทพภูเก็ต
กรุงเทพภูเก็ตเดินทางบ่อยไหมครับเดินทางเดินบ่อยนะเนี่ยเดินทางบ่อยนะเนี่ย
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อยครั้งแรกด้วยนะครับเป็นโอกาสที่เราจะพาน้องทยาน้องธัญญาแล้วก็พี่จุ๊บแจงด้วยนะครับพี่จุ๊บแจง อีกหลานสาวคนโตอันนั้นอีกรุ่นหนึ่งนะครับไปเที่ยวภูเก็ตกับกรุงเทพเชียงใหม่เดี๋ยวตามไปแอบด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยบริษัทคงอะไรนะคอนโดอะไรนะครับ
คอนโด แอทเดอะทรี
At the Tree ภูเก็ตนะครับขอบคุณป้ารักกับลุงช้างด้วยนะครับที่พาเที่ยวครั้งนี้นะครับเป็น host ที่โน่นนะฮะ ผู้ชมครับคลิปนี้นะครับสุขสวัสดีจากภูเก็ตนะครับ ไข่มุกอันดามันอยู่ที่ทางตอนใต้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนที่พักโดยคอนโด At the Tree Condominium ที่หาดราไวย์ภูเก็ตนะครับสามารถเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอทเดอะทรีภูเก็ต ดอท คอม นะครับตอนนี้เรา เพิ่งจะ landing เครื่อง delay ไปประมาณสามสิบกว่านาทีนะฮะ เป็นการมาปิด เทศกาลถือศีลกินผักนะครับกับเทศกาลกินเจในปีนี้ด้วยนะครับซึ่งอม กินเจเป็นเวลาเก้าวันนะฮะก็ ขออนุโมทนาบุญถึงทุกท่านที่ ถือศีลกินผักนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ ละเว้นจากการ จากการฆ่าสัตว์ทั้งปวงนะครับแล้วก็อยู่ในศีลธรรมด้วยขออนุโมทนาบุญทุกคนด้วยนะครับที่กินเจถือศีลกินเจในครั้งนี้ด้วยนะครับตามมาแอวด้วยกันนะฮะ ตอนนี้ ลูกทัวร์ของเรากำลังเข้าน้ำแป๊บนะครับ
ใบไม้ร่วงคงพลิ้วพลิ้วพลอยฝันเคลิ้มคล้อยล่องลอยตามลมฝันถึงวันถึงคืนรื่นรมโอละนา อารมณ์ต้องหวานอมขมคลืนโอ ดีตวีดวอนมา เรียกให้ข้า พาไปคืนคืนใจรักเศร้าสุดฝืน สะอื้นอกตรม
คุณผู้ชมครับนี่คือเพลงแม่สายนะครับเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่โอมประทับใจแล้วก็ฟังเพลงนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะก้าวออกจากเชียงรายมากรุงเทพนะครับวันนี้ก็เลยมา flashback อีกครั้งนะฮะ
ลมหนาวเจ้ายังพัดพรายพลิ้วฝันหวานวิวลิ้วลอยตามลมมนเหมันนั้นมีมีดคมกรีดและควานอารมณ์พาอกตรมล้มตายโอ อนาถทาชีวา อยากบากหน้า มาเชียงรายคืนใจรักให้แม่สายห่มกายฝากทาน
ในช่วงวันพักร้อนเบาๆแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้อมลัดฟ้าไปไหว้พระพักผ่อนเที่ยวตามวิถีชีวิตแบบไทยๆที่จังหวัดสกลนครนะครับวันที่สี่กลับมากรุงเทพวันที่ห้าไปภูเก็ตต่อนะครับ เจอกันทุกช่องทางนะครับ
ลมหนาวเจ้ายังพัดพลายพลิ้วฝันหวานวิวลิ้วลอยตามลมมนเหมันนั้นมีมีดคมกรีดและควานอารมณ์พาอกตรมล้มตายโอ อนาถทาชีวา อยากบากหน้า มาเชียงรายคืนใจรักให้แม่สายห่มกายฝากทาน
เรียกได้ว่าร้องเบาๆนะครับคุณผู้ชมครับชีวิตนะครับอย่าคิดมากนะฮะ ถ้าหนักก็ปล่อยวางปล่อยว่างนะครับอยู่ระหว่างความทุกข์กับความสุขนั่นคือความเป็นอนิจจังนะครับ เราพยายามอย่าให้ความทุกข์เข้ามามากกว่าความสุขถือว่าชีวิตในแต่ละวันประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามจากโอมสมรัชนะมุนสาย Live from Bangkok on um, November second, twenty fifteen. Thanks for watching once again. Bye bye.
แสงดาว อยากเป็นดวงดาวเหลือเกิน ฉันคงเกิน ส่องใจลงมาให้เธอ ส่องฟ้าให้สวยพราว จับทั้งหมู่ดาว ร้อยมาลัย
อ่าสวัสดีครับหนูทยาหนูธัญญาวันนี้ไปไหนครับ
จะไปภูเก็ต
ไปกรุงเทพไปภูเก็ตจะชวนคนที่ติดตาม YouTube ไปไปเที่ยวที่ไหนกันดี กรุงเทพภูเก็ตเดินทางบ่อยไหมครับเดินทางเดินบ่อยนะเนี่ยเดินทางบ่อยนะเนี่ย ไม่บ่อยครั้งแรกด้วยนะครับเป็นโอกาสที่เราจะพาน้องทยาน้องธัญญาแล้วก็พี่จุ๊บแจงด้วยนะครับพี่จุ๊บแจง อีกหลานสาวคนโตอันนั้นอีกรุ่นหนึ่งนะครับไปเที่ยวภูเก็ตกับกรุงเทพเชียงใหม่เดี๋ยวตามไปอ่านด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยบริษัทคงอะไรนะคอนโดอะไรนะครับ
คอนโด แอดเดอะที
At the Tree ภูเก็ตนะครับขอบคุณป้ารักกับลุงช้างด้วยนะครับที่พาเที่ยวครั้งนี้นะครับเป็น host ที่โน่นนะฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาเที่ยวภูเก็ตค่ะ
ฝากทุกคน
ติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เพียงใด ก็ส่องไม่ถึงใจเธอ บอกรักให้เธอหลับ อุ่นรักให้เธอ เมื่อยามตื่น แต่ฉันเป็นเพียงเปรียบฉันดังตะเกียงส่องทางไกลๆแค่แสงรำไร เปล่งแสงแรงเพียงไหน ก็ไม่มีวันถึงเธอ ส่องดูทางแค่เอื้อมก็พอ จะเห็นเป็นทางรำไร ส่องเพียงใด ก็ส่องไม่ถึงใจเธอ